กราบสวัสดีครับ ผมวายควันหอมต่อจากคลิปที่แล้ว เนื่องจากวันนี้กูคาใจนะฮะว่าทำไมรอบมันไปไม่สุดสักที ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการเปลี่ยนคันเซอร์จุดระเบิดนะครับ กับคอยสตาร์ทหรือว่ามาสตาร์ทนั่นเองของ tzr นะครับ แล้วเราจะมาดูกันว่า รอบแม่งยังจะได้เท่าเดิมหรือเปล่า แต่เราคุยผมคุยกับเจ้าของแล้ว เขาบอกว่าเออตรงนี้มันมันก็โอเคเดี๋ยวเขามาลองขี่วันนี้แล้วก็เดี๋ยวเขามารับรถกลับไปนะครับ สำหรับเจ้าพวกรถปีใหม่ๆนะครับ เจ้าตัวนี้เป็นปี สองพัน ก็ถัดจากนี้ก็ประมาณ ยี่สิบ ปีใช่ไหมอาจจะโชคดีก็ได้ท่านผู้ชม ถ้าเกลียวจานไฟมันไม่ล้มนะ เวลาเจอรถเกลียวจานไฟไม่ล้มถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีนะครับ จัดว่าโชคดีพอสมควรเลยนะ เพราะถ้ามันล้มอ่ะ มันจะเอาออกยากมาก งานนี้เหมือนเราจะโชคดี เพราะดูแล้วเกลียวยังสวยอยู่นะครับ แล้วตัวดูดจานไฟนี่ท่านผู้ชมของ ยามาฮ่านะครับ เหมือนเหมือนจะใช้กับ แอล เอส แล้วก็ แดด ได้นะ คือกูลองหมุนเข้าไปมันก็ใช้ได้แต่ว่าเหมือนมันหมุนเข้าไปไม่สุดอ่ะ ไม่รู้มันเป็นปกติหรือเปล่านะ หรือว่าเกลียวเกลียวจานไฟมันเสียหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ นี่ เออหมุนได้หมุนได้ได้อยู่ได้อยู่ อันนี้ถือว่าเกลียวดีใช้ได้นะครับ ถ้าใช้มือหมุนเข้าไปได้เกือบสุดเนี่ย ขอบคุณคลิปที่แล้วนะครับ เข้ามาดูกันอย่างล้นหลามแล้วก็กำลังใจมากมายกันเลยทีเดียวเชียว ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวอีกไม่นานผมว่าจะได้เลิกผ่า แอล เอส นะครับ จะได้ผ่าเครื่อง แอล เอส อีกรอบ เพราะว่าตอนนี้กูประกอบไปเสียงเฮียอะไรแม่งดังไม่รู้เว้ย แม่งดังเหมือนก้านน่ะ แต่ก้านแน่นนะ แต่เฮียอะไรดังไม่รู้ โอ้ท่านผู้ชม คือ <laughs> ดูจากข้างในแม่งก็ไม่มีเฮียอะไรน่าเสียนะเว้ย เห็นไหมแม่งก็ไม่มีอะไรน่าเสียแบบว่า ทุกอย่างน่าจะสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็สมบูรณ์ อันนี้ก็ด้วย แต่ไหนๆเราก็ซื้อของมาแล้วนะครับ แล้วก็แจ้งลูกค้าแล้วว่าเราจะเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยนนะฮะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวนี้ก่อนนะครับ ไอตัวนี้เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนทีหลัง ของใหม่ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะท่านผู้ชม ของใหม่หน้าตามันจะเก่าๆหน่อยนะครับ อันนี้ อันนี้คือมันคล้ายๆของเล็กแต่มันไม่ใช่ของเล็กนะ เป็นมันเป็นของเจ้าตัวเนี้ย ใช่ไหม ของเล็กแต่ <laughs> คล้ายๆของเล็กแต่มันไม่ใช่ของเล็กนะครับ คือเจ้าตัวเนี้ยมันจะค่อนข้างจะดูยากนะ เพราะว่ามันไม่มีหน้าบอก ถ้าเป็นของเล็กเนี่ยมันจะเขียนว่าเล็ก ซี ดี ไอ ซึ่งเอาหน้าของเล็ก ซี ดี ไอ อ่ะขึ้นขึ้นหน้าแบบนี้ แต่ตัวนี้ไม่มีนะครับ ไม่มีให้เราสังเกตจากตัวเก่านะครับ ให้เราสังเกตจากตัวเก่ากล้องเห็นป่ะ ไม่ค่อยเห็นกันเท่าไหร่นะ นี่นะครับ ให้สังเกตฐานตรงนี้นะครับ ข้างบนจะไม่มีบากนะ ข้างล่างจะมีบากเหมือนเป็นขาหรืออะไรสักอย่างนะครับ ก็ให้เอาเจ้าตรงเนี้ย เนี่ย เข้าไปในลักษณะเดิมของมันนะครับ แบบนี้ ถ้าถ้าไปหันในลักษณะแบบนี้นะครับ แบบว่าขึ้นผิดด้านอย่างนี้ถามว่าใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้แหละ แต่ว่ามันน่าจะไหม้แล้วก็ทำให้ จุดระเบิดเพี้ยนหรืออะไรสักอย่างนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ถูกต้องอ่ะคือต้องด้านนี้ โอเค และสำหรับใครที่จะเชื่อมนะครับ ใช้หัวแรง แล้วทีนี้เชื่อมใช่ไหมใช้หัวแรงจี้แล้วจี้ไม่ติดนะครับ ให้เอาตะไบเนี่ย ฝนตรงนี้ก่อน ฝนที่มันเป็นสีทองเนี่ยนะครับ ฝนออกไป นี่นะครับให้มันออกขาวๆแบบนี้ นี่นี่ให้มันขาวแบบนี้นะครับแต่อันนี้ก็เหมือนกันทำให้มันขาวเหมือนกัน ไอเนี่ยเวลามันดำอ่ะมันดำแล้วมันจะจี้ไม่ค่อยติดนะฮะให้เราฝนออกก็ได้ใช้ตะไบเนี่ยฝน ผมลองใช้ตะไบฝนอย่างเงี้ย ฝนให้มันขาวนะครับเออมันผมรู้สึกว่ามันมันจี้ได้ดีขึ้นนะ อันนี้นะท่านผู้ชมเราก็ต้องขูดตะกั่วของเก่าออกไปด้วยนะครับที่มันอยู่กับสายเนี่ยไม่งั้นมันจะสอดเข้าไปในรูของใหม่ไม่ได้ เฮ้ยจี้หนาจนหยดเลย ไอ้ฝั่งช่วงๆตรงนี้เราไม่ต้องขูดอะไรมันนะครับเพราะว่ามันไม่มีสายลบลงไป เวลาใส่เนี่ยอย่าเพิ่งขันไปแน่นนะ อย่าเพิ่งขันไปแน่นนะทั้งสองฝั่งเลย ให้ เวลาจะขันเนี่ยท่านผู้ชมให้เอามือนะครับกดมันลงไป กดลงไปอย่างนี้กดให้สุดเลย แล้วค่อยหมุนขันให้แน่นนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเวลาเราไปใส่อ่ะแม่เหล็กจานไฟอ่ะมันจะขูดตรงนี้นะครับ คาใจไอ้ก้อนนี้ชิบหายเลย มันยังไงเนี่ย เอ้ากูก็ถอดปลั๊กซะแล้วไอ้ห่า พันเซอร์ไม่ได้ไอ้นี่เลย อันนี้ก็จำไว้ด้วยนะครับสีไหนอยู่ข้างไหนข้างไหน ในกรณีที่มันจี้แล้วไม่ละลายนะครับให้เราเอา ตะกั่ว จี้ซ้ำลงไป แบบนี้ แล้วมันจะดึงออกได้ แปลกไหม เผื่อใครแบบจี้แล้วเฮ้ยทำไมแม่งไม่ออกวะไม่ออกวะเนี่ย นี่นะผมจะจี้ให้ดูนะครับ เห็นกันไหม เนี่ยอย่างเงี้ยจี้ค้างไว้นะครับมันไม่ละลายใช่ไหม พอตะกั่วจี้เข้าไปปุ๊บ ยุ่งยากนะครับ ต้องมาลอดเข้าวันนี้จริงๆไม่ลอดเข้าวันนี้ก็ได้นะ อ่าโอเคได้แล้ว ทีนี้ เราก็ยัดมันลงไปในรู ไอ้รูนี่จริงๆเราขัดขัดหน่อยก็ดีนะท่านผู้ชม มอเตอร์ไบค์ไปไหนวะ คือบางอันมันจะมีสารเคลือบนะครับทำให้จี้ไม่ติดด้วยแล้วก็ทำให้ไฟไม่ลงด้วยนะครับ บางยี่ห้อนะ อ่าอ่าประมาณนี้ดูก่อนถ้าไม่ติดค่อยว่ากันอีกเรื่อง คือใครจะทำให้มันสั้นกว่านี้หรือสวยกว่านี้ก็ได้นะแล้วแต่สะดวกเลย ตรงกลางนี้อย่าให้มีเศษเหล็กหรือเศษอะไรไปอยู่ตรงนี้นะเพราะว่าถ้ามันมีเศษอะไรอยู่ตรงนี้แล้วไฟมันจะ spark ตรงนี้กันนะครับ มาเดี๋ยวก็ใส่น็อตแล้วเดี๋ยวเราไปลองสตาร์ทกัน มาท่านผู้ชม เมื่อกี้ภาพมัวว่าตอนตอนจี้พันเซอร์มัวไหม ผมก็ไม่ได้มองซะด้วยนะถ้ามัวขออภัยด้วยนะ น็อตตัวนี้ยังไม่ต้องล็อกแน่นะท่านผู้ชมให้เราใส่แม่เหล็กจานไฟไปก่อนนะครับ แล้วลองหมุนดู ว่ามันติดตรงไหนไหม ถ้ามันไม่ติดก็ให้ล็อกได้เลยนะครับถ้าสมมุติเราล็อกไปแล้วเนี่ยแล้วเรามาใส่จานไฟที่หลังแล้วมันเกิดอาการติดขึ้นมานะครับคือมึงต้องรื้อรื้ออีกยาวเลย คือถ้ามันไม่หายกูก็ไม่รู้แล้วน่าจะไปแก้ตรงไหน และอีกอย่างท่านผู้ชมถ้าสมมติเราจะแก้ที่คาบูใช่ไหมเจ้าคาบูตัวเนี้ยผมไม่มีพวกอะไหล่นมหนูมันเปลี่ยนนะครับ มันไม่เหมือนพวกเคเหลี่ยมพวกเอ็นโปนึกออกไหมถ้ามันมีนมหนูเบอร์อย่างนั้นยังใช้ได้และอันนี้ก็ไม่รู้เลยว่ามัน มันหนาไปหรือมันอะไร แต่ที่คิดคิดผมว่ามันอาจจะเป็นน้ำมันก็ได้อาจจะเป็นที่น้ำมัน ยังไม่จบอีกน้ำมันต่อจาก part ที่แล้ว คลิปที่แล้วก็เพราะที่อะไรคิดว่าเป็นน้ำมัน อันนี้ใช้คำว่าแน่นนะท่านผู้ชม ถ้าถ้าไม่แน่นเนี่ย ผมเคยทำนะครับ แบบว่า ยัดยัดเข้าไปเหอะ ไม่ต้องแน่นมาก เบิ้ลสักพักไอสัตว์จานไฟกิ้งออกมาเลย เดี๋ยวมาดูไอ้คันนี้จะได้สักหมื่นเท่าไหร่นะครับ กุญแจไปไหนวะ ก็ไม่รู้นะว่าสตาร์ทแรกอะแม่งจะติดหรือเปล่า ติดด้วยเว้ย เอาเอาคือรอบแม่งลงไปได้ลึกกว่านี้นะครับแต่กูคิดว่าที่เหลือต้องไปไล่คาบูแล้วล่ะอันนี้จัดว่า ดีกว่าคลิปที่แล้วนะครับเมื่อกี้เห็นไหมมันเหมือนมันจะลงไปอีกนะ มันจะลงไปอีกนะครับแต่ว่าไม่รู้น้ำมันไม่พอหรือเปล่าตอนนั้นที่เราลองปรับเข็มเป็นล็อกกลางนะครับ ก็มันมันก็ไม่ได้ดีไปกว่านี้เลย <laughs> ก็ไม่รู้นะว่ามันจะเป็นที่อะไรนะครับแต่ว่าการขับขี่มันถือว่าโอเคนะ และสำหรับช่องทางการติดต่องานของผมนะครับจะทิ้งไว้ให้ใต้ลิงก์คลิปชั่นตรงไหนวะตรงนี้ไหม เออเอาเป็นว่ามันมันอยู่ตรงนี้สามอยู่เล็กๆนี่นะครับกดเข้าไปแล้วก็จะมี Facebook ส่วนตัวเบอร์โทรแล้วก็ ไลน์ นะครับเบอร์โทรขอโทรเฉพาะเรื่องงานเท่านั้นนะจะให้รับเพื่อนใน Facebook ก็ฝากทักแชทมาด้วยนะครับว่าน้องรับ add หน่อยพี่รับ add หน่อยเรียกกูว่าน้องก็ได้นะครับถ้ารู้ว่าตัวอายุตัวเองเยอะกว่าผมผมยี่สิบสามนะครับใคร ใครจะเรียกผมว่าพี่ก็ก็ตามสบายนะครับแต่ว่าถ้าใครอายุเยอะกว่าผมมาเรียกผมว่าน้องก็ได้ผมไม่ถือนะฮะ คือบางคนอายุอายุเยอะกว่ากูแต่เรียกกูว่าพี่กูก็จะรู้สึกยังไงยังไงอยู่นะครับโอเคนะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มันมันไม่หายนะเว้ยมันคือบอกเลยว่ามันไม่หายแต่ว่ามันดีขึ้นนะครับคือมันจะลงไปอีกแต่แม่งก็เสือกไม่ลงก็ไม่รู้มันเป็นที่ที่อะไร <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับคลิปนี้เราไม่มีแล้วเราจะเจอกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อนบ๊ายบายจ้า